สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย อ่าอ่าอ่าโอ้
โอ้โอ้
อะไรของคุณอ่ะ
โอ้โอ้โอ้
คุณจะคดอะไรของคุณนักหนาเนี่ยครับคุณโจ๊ก
ครับผม
โอ้ยตายแล้วลงก่อนดีกว่า
ทำไมล่ะครับ
อ้าวคุณผู้ชมมารออยู่แล้วนะสิคร้ับ
โอ สวัสดีครับครับผม
วันนี้ย่างเข้าสู่เดือนมหามงคลของปวงชนชาวไทย
ครับ
นั่นคือเดือนธันวาเป็นเดือนเฉลิมพระชนมพรรษาด้วย
อืม ครับ
เป็นเดือนที่เรามีความสุข
ครับ
แต่การที่พวกเรามีความสุขนั้นมีเหตุผลครับเนื่องจากองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้นทรงช่วยเหลือดูแลราษฎรส่งผลให้วิถีชีวิตดีขึ้นถ้าย้อนเรื่องราวกลับไปเมื่อหลายสิบปีที่แล้วพังงาเป็นเมืองหลักทางเศรษฐกิจเหมืองแร่ที่พังงานั้นจัดได้ว่าเป็นเหมืองใหญ่การเวลาผ่านไปเหมืองแร่เริ่มซบเซาลงกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งด้วยพระบารมีของพระองค์ท่านถ้าอยากเรียนรู้เรื่องราวของชาวใต้แท้ๆมาที่นี่
อืม ครับ ครับที่พังงาเนี่ยนะ
และสถานที่ที่ผมและคุณโจ๊กเกอร์พาคุณผู้ชมนั่งรถซาเล้งท่องเที่ยวกันอยู่ในขณะนี้นี่ก็คือหมู่บ้านท่าดินแดงครับซึ่งวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ส่วนมากจะทำสวนยางสวนปาล์มรวมไปถึงการปลูกผักไฮโดรโปนิกครับแต่ถ้าคุณผู้ชมต้องการจะเข้ามาสัมผัสกับหมู่บ้านท่าดินแดงแบบเจาะลึกแล้วแล้วก็ขอแนะนำให้ไปพบกับผู้หลักผู้ใหญ่ของหมู่บ้านท่านนี้กันก่อนครับ อัสสลามุอะลัยกุม
ก็ทราบ
ครับ
นี่
อ่า
เอาอะไรมาเสิร์ฟครับผม
เร่ครับ
ผู้ใหญ่อินอันนี้ไม่ใช่ถาดธรรมดา
ไม่ใช่
อืม
เราเรียกชื่อว่า
ภาคใต้ก็เรียกเลียง
เอาไว้เพื่อ
ร่อนแร่ดีบุกครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
แสดงว่าวันนี้ก็ยังมีดีบุกอยู่แล้ววันนี้ทำไมถึงยังไม่ไม่ทำดีบุกมันต่อ
ยังมีครับ เรื่องราคาทำแล้วมันก็ไม่คุ้ม
ไอสิ่งที่ผมเดินมานี่นี่คืออะไร
อันนี้รางเร่
น้ำก็จะไหลผ่านมาตรงนี้
ครับ
แร่ก็จะติดอยู่ตรงนี้
ติดตรงนี้
ทรายก็จะลงไปข้างล่าง
ครับตรงนี้เมื่อก่อนเป็นของบริษัทแต่ชาวบ้านคือเอาที่เนี้ยท้ายสุดตรงเนี้ยเอาชายเลียงเนี้ยร่อนขอเรียกว่าขี้ท้าย
วันนี้เราไม่ได้มาขุดหาแร่ดีบุก
เออ
แต่เรามาเรียนรู้เรื่องราวเส้นทางของแร่ดีบุก
ครับ อืม
เปลี่ยนจากแร่ดีบุกไปสู่สัมมาอาชีพอื่นๆเดี๋ยวผมจะไปดูครับว่าวิถีชุมชนที่ว่านี้ณวันนี้พศนี้คนที่นี่ทำอะไรกันบ้าง
ครับ
อีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือเรื่องราวของต้นสวนยางขออนุญาตวันนี้ผมกับคุณโจ๊กเกอร์มีส่วนร่วมกรีดยางด้วยได้ไหม
สวนยาง ได้ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นลุยเลยดีกว่า
อันนี้บางเบา
บางบ่าวสลามอะลัยกุม
เออทราบ
โอ้บางบ่าวผมเชื่อว่า
เออ
ทุกคนน่ะคนไทยทุกคนรู้จักต้นยางแต่ถามว่าคุณเคยลองกรีดยางแล้วหรือยัง
ใช่ครับ
ถ้าเรามาเรียนรู้วิถีชุมชนแล้ว
ครับ
ลองทำแบบเขาดูก็น่าสนใจดีเริ่มจากอุปกรณ์ที่ถือนี่อะไร
โอ้
ครับ
มีดกรีดยาง
ไออุปกรณ์ข้างล่างนี่เรียกว่าอะไรฮะ
จอกยางอันนี้ท่อ
ท่อ
ลิ้นอะ
ท่อยางง่ายลิ้นยาง
ลิ้น
ลิ้นยางมีเคล็ดลับไหมทำไงให้น้ำยางน้ำยางมันออกมาเยอะๆ
มันก็กรีดได้ถึง ชั้นชั้นในมัน
ชั้นในมันเหมือนจิ้งจกอะพอหางมันขาดปั๊บมันงอกขึ้นใหม่ต้นยางเหมือนกันพอเรากรีดปุ๊บสักพักมันใช้เวลานะเป็นปีมันก็เติมขึ้นมาใหม่ยางเนี่ยอายุมันประมาณสิบกว่าปีน้ำยางหมดปั๊บเราจะขายไปทำเฟอร์นิเจอร์
มองเบานี่กรีดถึงอายุกี่ขวบ
แต่ละหน้านี่ประมาณประมาณสี่ปี
นี่กรีดได้กับสี่หน้าหนึ่งสองสามสี่
ครับผมหนึ่งล้านสี่ครับ
สี่สี่สิบหกสิบหกปีไม่ตาย
แต่พี่จ๊อบรู้ไหมว่าต้นหนึ่งเนี่ยไม่ได้แบบกรีดปืดป้านนะค่อยๆนี่มันเป็นศิลปะเส้นเล็กๆหนึ่งวันแค่นี้เองปีหนึ่งปีหนึ่งใช้พื้นที่แค่นี้ผมบอกได้เลยโชว์เลยไหมล่ะ
สองเดือน เอาหรือยังล่ะ
เอาพร้อมเดี๋ยวรอดูฝีมือบังโจ๊ก
โอ้โหลึกอ่ะ
หรือกระเดียกกินหน้ายางเขาเยอะก็อยากได้น้ำเยอะบางบ่าวบอกเต็มที่ แต่โจ๊กเต็มที่เลยเปิดไปเลยมีปัญหาว่ากันน้ำยางไหลแฟบ
แต่หนาใช่ไหมอย่างนี้หนาไหม เปลืองไหมอย่างนี้เปลือง
เปลือง
ทำอะไรอ่ะ
ใส่ท่อมัน
ใส่ท่อ
อ๋อใส่ท่อ
นี่อุปกรณ์เสริม
ไอ้ลวดลวด
ล่างล่างมันใหญ่ไง
ลวดเนี่ยมันก็ไม่ถึงกับฐานจะใหญ่ใหญ่
อ๋อคือลวดอะไม่ใช่เขาไม่มีเขามีแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราต้องมานั่งขยายอะไรเงี้ยแล้วเขาไม่ได้ปลูกต้นสองต้น
ครับมีมี
ถ้าเราต้องขยายกันหมดมันก็ไม่ไหว
ไม่ไหว
เฮ้ยนี่ภูมิปัญญาชาวบ้าน
สมัยที่ผมยังถ่ายหนังสือเธอกับฉันอยู่ ก็มาถ่ายตามสวนยางเนี่ยแหละพี่ต๊อบอยู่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 แถวนี้
ครับ
ผมไปยืนตรงนู้น
คุณอยู่โน้น
แล้วถ่ายเออมันสวยแบบเป็นแบบมุมมันลึกอะขอขอหน่อยขอหน่อย
ดีมากดีโดด
เฮ้ยทำไมภาพผมมันเป็นอย่างเงี้ยสีมันดูแปลกๆพี่จ๊อบ
เรียกว่า Art Filter แบบสีน้ำมีภาพให้เลือกความนุ่มนวลมากขึ้น
โอ้ ผมชอบตรงนี้
เข้าตรงนี้
สีมันได้
สนับสนุนการโคจรโดยลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณโรงพยาบาลสมิติเวช โอลิมปัสเพน สนับสนุนการโคจรโดย บัตรกดเงินสดยูเมะพลัส กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมและคุณโจ๊กเกอร์ยังพาคุณผู้ชมโคจรท่องเที่ยวกันอยู่ที่หมู่บ้านท่าดินแดงจังหวัดพังงาครับ หลังจากได้น้ำยามาเป็นที่เรียบร้อย
ก็เอาน้ำยางมาเทใส่เสมอแล้วก็
ใส่ เทลงไป
เทลงไปเหมือน
กระป๋องน้ำเปล่ากระป๋องหนึ่ง
อ่าใช่
อืม
นี่คือสิ่งที่ได้ผสมมาเรียบร้อยแล้ว
ได้ผสมแล้วครับ
ยางเนี่ยเหมือนสิ่งมีชีวิต
อ่า
ทำไมครับ
ยิ่งสัมผัสยิ่งแข็ง
คนคนใต้เลย
ยิ่งหยอกยิ่งแข็ง เห็นไหมเห็นไหมนี่ผสมน้ำนะ
อ่านี่ผสมเสร็จแล้วมันจะออกมาแข็งแบบนี้
แข็งแล้ว
มันแข็งแล้ว
เห็นไหมแข็งแล้วแข็งแล้ว
บางไป
ทีนี้มันก็ตบด้วยนู้นไม่ได้ก็ต้องเหยียบแล้ว
เหยียบแล้วเพราะมันแข็ง
เหยียบแล้ว
แข็งแล้ว
อ๋อเหยียบ
มันก็คือกรรมวิธีในการแปรรูปนะพี่จ๊อบ
ครับเหยียบเพื่ออะไรครับ
เพื่อจะให้เข้าเครื่องนี้ได้ถ้าไม่เหยียบมันจะเข้าไม่ได้
กดกดกด
กด
ได้เลยงั้นเอ้า
นี่นี่
หนักไหมคุณโจ๊กหนักไหมน่ะ
อุ้ยลืม หนักผมบอกเลยว่าหนัก
เหนียวไหม
เหนียวลองกินลองกัดไหมล่ะ
ลองลองลองเคี้ยวดูลองเคี้ยวดู
คุณเห็นหมากฝรั่งไหม
อ๋อ
นี่ผมบอกเลยว่ายืดยืด
โอ้ยืดยืดยืด หลังจากที่เมื่อสักครู่นี้คุณโจ๊กเกอร์ทำการเหยียบเหยียบเหยียบจนยางเนี่ยค่อนข้างที่จะบางตัวลงจะต้องบดให้ละเอียดเข้าไปอีกเราทำทั้งหมดกี่รอบจ๊ะ
ครับ ประมาณสามสี่รอบ
ต้องมีเทคนิคนะครับต้องยืดยืดช่วยยืดช่วย
ยืดด้วยยืดด้วย อ่าเป็ดเป็ดนี่ไงต่อ
อ่าปิด อ่าให้แคบลงให้แคบลงแต่ว่าระวังสักนิดนะครับชิดมากไม่ได้น่าจะขาด
พอได้แล้ว เอาไปทำอะไรต่อครับผม
ใส่เครื่องนี้
ใส่เพื่อ
ให้เป็นดอกมันจะแห้งไว
มันหนักมากนะครับผมบอกในคำเดียวว่า
โอ้ยเอา
หนักนะ
มันไม่ง่ายนะครับผม
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
นี่ถ้าผมไม่มีความชำนาญที่แบบมีสวนยางเป็นของตัวเองนะผมจะทำไม่ได้ครับพี่จ๊อบเราบดรอบเดียวพออันนี้ก็คือ
ถ้าเป็นแบบนี้มันก็ไม่สวย
เราพร้อมจำหน่าย
ครับตากเอาไปผึ่งแดด
พึ่งแดด
ครับ
ตากเอาไว้นานไหมครับ
ประมาณสองวันครับ
สองวันหิวหรือยังมาอยู่บ้านๆใช้ชีวิตแบบบ้านๆอยากจะกินแบบบ้านๆมีอะไรให้ผมได้ลองถ้า
สอง มีครับ
อ่า
อย่างนั้นผู้ใหญ่พาผมไปเลยดีกว่า
ไปเลย ครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยจากการเรียนรู้วิถีชีวิตของผู้คนเดี๋ยวใจเย็นๆคุณโจ๊กเกอร์นี่คืออาหารการกินแบบวิถีบ้านๆของเรามันมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเริ่มจากผักลิ้นห่านต้มกะทิ
มันทำไมต้องลิ้นห่านล่ะผู้ใหญ่
มันเป็นชื่อผักเขา
อ๋อลิ้นห่าน
ผักลิ้นห่าน
อันนี้
โอ้
ถือว่าเป็นของขึ้นชื่อของที่ท่าดินแดงนะครับผู้ใหญ่
มันจะมีความฉ่ำของกะทิ
มันเป็นสไตล์คนใต้คนใต้ชอบเอากะทิมาผัดนะ ได้ได้ครับผม โอ้โหนี่ปูโอ้ยดี
มัน
มาเต็มตัวเลย
มันกะทิเต็มเต็มฝาดฝาดนิดนิดๆแต่พอมีความมันเข้าไปนี่อร่อยเลยทีเดียวต่อไปนี่อันนี้น่าสนใจมากน้ำพริกกะปิกินกับอะไร
ครับ
แตง
แป้ง
ลูกเนียง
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 อ่าสตอ
สตรอเบอรี่
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหลูกเนียงกับสตอขออนุญาตนะผมล้างมือแล้ว
อ่า
เอาแล้ว
ต่างกันนะ
ต่างครับนี่คือลูก
เนียง
ลูกเนียง
นี่คือลูก
เนียงอันนี้เม็ดเม็ดข้างในมัน
อันนี้
อันนี้เปลือกอยู่อ่าอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอก
รสชาติอ่ะ
มันต้องกินลูกเนียง
อืมลูกเนียง
ตามไป
มันเปรี้ยวติดฟันอ่ะ
มันฝาดมันเหม็นเขียวนิด
เนี่ยพอฝาดเสร็จโดนโดนน้ำลายเราเข้าไปเริ่มเปรี้ยวนะ
แต่ที่เป็นไฮไลท์โดดเด่น
อืม
นี่นี่คืออะไรชุบแป้งทอดครับ
จักจั่นทอดครับ
มันคือจักจั่นแมลงเหรอ
ไม่ใช่ครับ
มันคือจักจั่นอะไร
มันมันอยู่ที่ชายหาด
จักจั่นที่ว่านี้เป็นสัตว์ที่อยู่ในทะเลนี่มีเปลือกแข็งแบบนี้นะดูผิวเผินเนี่ยคล้ายๆเหมือนกับก้ามปูเล็กๆเป็นของทะเล
ครับ
รับประทานรับประทานง่ายๆ
อืมมาไงครับรสชาติพี่จ๊อบ
คุณโจ๊ก คุณไปเอาปูตรงไข่มานะเทียบไม่ได้กับความมันฉ่ำของจักจั่น
อืม เลอเลอ
อร่อยจริงๆคุณโจ๊ก เรียกได้ว่ามื้อนี้พวกเราได้ลองทานอาหารพื้นถิ่นแบบแท้ๆกันเลยทีเดียวละครับไม่ว่าจะเป็นสตอลูกเนียงหรือเจ้าจักจั่นทะเลแล้วก็ยังมีเมนูพื้นถิ่นอีกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นแกงส้มหน่อไม้ปลาเก๋าแกงกะทิปูดำซึ่งวัตถุดิบต่างๆที่นำมาประกอบอาหารนั้นก็เป็นของที่หาได้ภายในหมู่บ้านแทบทั้งสิ้นเลยล่ะครับ เอาละครับและขณะนี้ผมคุณโจ๊กเกอร์และชาวบ้านท่าดินแดงกำลังเดินทางไปช่วยกันปลูกป่าชายเลนซึ่งระหว่างทางนั้นเราจะได้สัมผัสกับความสวยงามของผืนป่าชายเลนที่ชาวบ้านได้ช่วยกันอนุรักษ์ป่าชายเลนผืนนี้คงระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์แห่งนี้เอาไว้ซึ่งพวกเราทุกคนก็ควรที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมมือร่วมใจเช่นเดียวกันครับ ในสัปดาห์นี้ผมก็มีอีกหนึ่งเรื่องราวเกี่ยวกับการอนุรักษ์น้ำมาฝากคุณผู้ชมด้วยล่ะครับ สนับสนุนการโคจรโดย แตงโมทัวร์โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 Beyond Resort Khaolak by กะตะกรุ๊ป Brio Amaze ใหม่จาก Honda กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมคุณโจ๊กเกอร์กับชาวบ้านหมู่บ้านท่าดินแดงที่จังหวัดพังงากำลังพาคุณผู้ชมไปร่วมกันปลูกป่าชายเลนครับ ไปงานคุณโจ๊กธรรมชาติกับป่าชายเลนจะเห็นมีการอนุรักษ์การปลูกป่าชายเลน
ครับ
รวมไปถึงป่าชายเลนที่ขึ้นอยู่เองตามธรรมชาติ
อืมครับ
แล้วก็เป็นจุดที่แสดงให้เห็นได้อย่างหนึ่งว่าวันนี้ธรรมชาติที่นี่จะต้องมีความอุดมสมบูรณ์
อืม
แล้วคุณจำได้ไหมที่เกิดสึนามิขึ้นมา
ครับครับ
ป่าชายเลนคือตัวที่คอยซับน้ำความแรงของคลื่นที่เข้ามากระแทกชุมชนในพื้นที่
อืม อืม ครับ
จึงเกิดความเสียหายน้อยกว่าปกติ นอกจากความสวยงามแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งนั่นคือแหล่งอาหารของพวกเราด้วย
ครับ
อีกไม่ไกลคือจะจุดที่พวกเรานัดหมายกับพวกเขาเอาไว้ไปบึดจำบึดสู้
อ่า พี่จ๊อบนัดน้องๆที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ข้างหน้าคุณนี่ไงครับคุณโจ๊ก
แล้วเข้ามากันยังไงครับ
อ้าวเขามาเรือเครื่องไงคุณโจ๊ก
มาเรือเครื่อง
อ่ะถูกต้อง
แล้วผมพายเรือคายักมา
อ่ะถูกต้อง
ปัดโท
อะไรล่ะ
ถ้าบอกมีเรือเครื่องผมมาเรือเครื่องแต่แรกแล้วครับ
แต่นี่คือเราได้สัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติไปน้องๆเราอยู่ฮัลโหล
อ๋อ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พันธุ์ที่นำมาปลูกในวันนี้นี่ต้นอะไรครับผม
โกงกางใบเล็กนะครับ
ทำไมถึงเลือกใช้กงกลางใบเล็กกับพื้นที่ในบริเวณนี้ครับ
เพราะพื้นที่มันเหมาะสมกับสภาพพื้นที่นะครับ
อย่างพวกต้นกงกลางใบเล็กเนี่ยช่วยในเรื่องของสภาพอากาศด้วยไหมครับ
ครับ
เกี่ยวข้องเช่นเดียวกัน
เกี่ยวข้อง
คุณค่าเท่ากับป่าใหญ่ๆเหมือนกันเลย
ใช่ครับ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับการมีป่าที่ไหนมันก็มีความอุดมสมบูรณ์ที่นั่น การปลูกป่าชายเลนนั้นถือเป็นอีกหนึ่งรูปแบบการท่องเที่ยวที่น่าสนใจของหมู่บ้านท่าดินแดงแห่งนี้เลยล่ะครับเพราะนอกจากจะได้มาท่องเที่ยวพักผ่อนสัมผัสวิถีชีวิตของผู้คนแล้วก็ยังได้มีส่วนร่วมช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติซึ่งผมคิดว่าถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสก็ควรลองมาสัมผัสดูสักครั้งหนึ่งนะครับ ทำอะไรทั้งทีเนี่ยต้องทำให้มันเด่นเด่นสูงสูงปลูกข้างล่างเนี่ยใครเขาปลูกปลูกกันเต็มไปหมด
ทำอะไรครับ
ครับหัวหน้า
ตรงนี้ปลูกไม่ได้นะครับต้นไม้ป่าชายเลนอยู่น้ำท่วมถึงครับ
คือต้องไปปลูกข้างล่าง
ครับ
ต้นไม้เนี่ยมันต้องการพื้นที่ ถ้ามันใหญ่เนี่ยมันจะสบาย นี่เห็นไหมเด็กๆเขาต้องปลูกอย่างนี้เชื่อพี่ไหม
ไม่ค่ะ
ทำไมไม่เชื่อพี่ล่ะ
เอาละครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าอิ่มเอมกันทีเดียวกับเรื่องราวของการเดินทางมาโคจรในทริปนี้
ครับเราวิถีคนเมืองนะ มาดูแบบเขาอยู่อะมันรู้สึกว่าเออชีวิตมันก็ไม่ต้องอะไรมากมาย
ผมว่าความสุขมันหาได้อยู่รอบตัว
ตัวเรา
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการท่องเที่ยวที่มีการใส่ใจซึ่งกันและกันมันก็ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวที่มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งอิ่มเอม
ครับ ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นักท่องเที่ยวเนี่ยไม่ใช่แค่มาท่องเที่ยวอย่างเดียวนะเราสามารถจะมาช่วยอนุรักษ์ธรรมชาติหรือสถานที่ที่เราไปได้ด้วยเช่นกัน
สำหรับทริปนี้ต้องขอขอบคุณคุณโจ๊กเกอร์ที่มาร่วมเป็นเพื่อนร่วมโคจรกับเรา
ขออนุญาตเป็นตัวแทนคุณโบนะครับไม่ได้มาร่วมทริปในวันนี้ขอบคุณพี่จ๊อบมากแล้วก็รายการสมุดโคจรนะครับที่ได้มีโอกาสมาให้ผมกับภรรยานะครับมีโอกาสมาใช้เวลาร่วมกันก็ถือว่า มีความสุขมากๆครับ
และผู้ที่ช่วยเติมความสุขให้กับคุณโจ๊กในสัปดาห์นี้ Beyond Resort Khaolak by กาตากรุ๊ปกลุ่มท่องเที่ยวชุมชนหมู่บ้านท่าดินแดงอุปกรณ์การเดินทางจากโคลัมเบียสำหรับคืนนี้ผมและคุณโจ๊กเกอร์
ครับ
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับผม คุณผู้ชม ขอบคุณจริงขอบคุณมากๆเลยทุกคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ถ่ายเสร็จปุ๊บ ครับผมตกมาเลยโอเคขอบคุณถือว่าเรียบร้อย